เสียงเพลงมันทำให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยสีสันและเสียงเพลงก็ยังทำให้คุณผ่อนคลายได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะทำให้คุณหนวกหูจนแทบจะเป็นบ้า ภารกิจของพวกเขาเหล่านี้คือการบรรเลงเสียงดนตรีเพื่อสร้างความสุขให้กับ people โอ้โหจะเป็นยังไงนะถ้าโลกใบนี้ขาดนักดนตรีอย่างพวกเขาบางคนอาจจะคิดว่าพวกเขาช่างมีชีวิตที่น่าอิจฉาพวกเขาช่างสวยหล่อเท่และมีเสน่ห์สุดๆแต่ใครจะรู้ล่ะว่าอีกด้านหนึ่งของพวกเขานั้นมันตลกร้ายชัดๆและนี่คือรายการที่จะพาคุณไปพบกับปัญหามากมายที่นักดนตรีทั้งหลายต่างเคยประสบมาโถชีวิตนักดนตรีเบื่อจริงๆเลยพวกไม่ตรงต่อเวลา โอ้โหนี่มันเป็นปัญหายอดฮิตที่วงดนตรีหลายๆวงต้องเคยประสบพบเจอมาแน่ๆกับพวกคุณชายสายเสมอที่มักจะขโมยเวลาชีวิตของคนอื่นอยู่เป็นประจำจนเพื่อนร่วมวงเอื้อมระอานัดทีไรมาสายทุกครั้งมาสายจนเคยตัวและคนเหล่านี้มักจะมีข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อเอาตัวรอดได้ตลอดแล้วเราจะจัดการพวกหัวขโมยที่มาฉกฉวยเวลาของเราไปแบบนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ยไปฟังมืออาชีพเขาแนะนำกันดีกว่านะ
เออว่ะมันก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะไม่เคยเกิดพี่ก็คงจะรบกวนให้เจ้าภาพอ่ะให้หาวงอื่นแทนไปก่อน
มีกีตาร์สองคนอีกคนยังไม่มาพอไถได้ถ้ามือกลองยังไม่มาก็พอไถไปได้อยู่อย่าเล่นเลยเลิกเหอะเบสมาคนเดียวเนี่ย
พกซองครับช่วยแก้ปัญหาได้
ส่วนใหญ่จะพยายามเล่นเลยเล่นเพลงที่มันอาจจะเครื่องไม่ครบในชิ้นนั้นไปก่อนเล่นเท่าที่ทำทำได้
สมมติมือกีตาร์มาสายเนี่ยเราก็ให้กลองกับเบสเล่นแจมกันไปก่อนนะฮะแต่ถ้ามือเบสกับกีตาร์ไม่มาหรือกลองกับร้องอ่ะอันนั้นก็ต้องรอนะครับ
เคยเจอมาแล้วครับนักร้องอีกคนของกล้วยไทยไม่มาวิธีการของเราก็คือไล่มันออกจากวงครับ <laughs> ไม่ใช่ก็เล่นเท่าที่เล่นได้ครับจะเล่นเป็นอะคูสติกหรือว่าไม่เต็ม band ต้องหาวิธีแก้ปัญหาไปร้องสดอย่างเดียวก็ได้หรือว่าโซโล่กลองไปก่อน
เครื่องดนตรีชิ้นไหนที่ยังไม่มาเราก็สามารถเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสคริปต์เอาเพลงที่ยังไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีชิ้นนี้มาก่อน
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเล่นเพลงอื่นไปก่อนอะไรเงี้ยรอจนกว่าคนจะมาครบบางทีอาจจะอะคูสติกไปก่อนเพลงที่สองอ่ะให้มันมาให้ทันอะไรเงี้ยมาให้ทันตัดตังค์
อย่างแรกเราก็คุยกับทีมงานก่อนว่ามันสามารถดึงเวลารอเพื่อนได้มากแค่ไหนวงดนตรีอ่ะถ้ามันมาไม่ครบจริงๆมันก็ไม่ใช่โชว์เต็มๆของเราแต่ถ้าสุดวิสัยแล้วจริงๆก็อาจจะ
ก็อาจจะให้วงก่อนเวลาช่วยเล่นเพิ่มอีกสักเพลง อีกสักนิดนึงช่วยๆกันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงต้องจำเป็นต้องเล่นถ้าเป็นมือกีตาร์มือเบสอาจจะอย่างอื่นเล่นคุมๆไปอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นนักร้องนำก็คงไม่ไหว
เคยเกิดเหตุการณ์ทีนึงครับวงมีสี่ชิ้นมีกลองร้องเบสเปียโนแต่เปียโนยังไม่มาครับจนครึ่งชั่วโมงก็แล้วก็เลยขึ้นเล่นก่อนแบบนั้นไปเลย
ก็เป็นอะคูสติกไปก่อนเลยอย่างน้อยก็ให้มีกีตาร์สักคนหนึ่งหรือไม่ก็เปียโนสักคนหนึ่งเราก็เอาอยู่ละสบายมากถ้ามีเปียโนตัวเดียวพี่คิงก็ได้
โถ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 ชีวิตนักดนตรี แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปกับโถชีวิตนักดนตรี
โถชีวิตนักดนตรี
โถชีวิตนักดนตรี
โถชีวิตนักดนตรีโถชีวิตนักดนตรี
โถชีวิตนักดนตรี
บานาน่าคาสต็อกค้างสต็อกแล้ววันนี้
ไม่แพ้อะไรที่แฝงกายในจิตใจ ไว้ ที่มันคว้างจะไว้สุดท้ายดับมันด้วยใจ ดินแดนของคู่ทำลาย สุดท้ายมันฆ่าตัวตาย เพราะโลกคือดาวดวงเดียวที่ยอมให้หายใจ แสงสุดอัศจรรย์ทั่วฟ้า ว่านอนทะยานขึ้นบนหน้าผาแปดแขนกำยำสีหน้าตายังจะหาวเป็นดาวเป็นเดือนเต็มฟ้ามือลอยลงกลางผู้เป็นมารดาสุดท้ายประพายให้เจ้าชื่อฮันวอน